วาน
วันนี้มา
เออ
มาหาคุณยายแพง คำแพงนี่แพ้พี่น้อง
นอนหลับฝันดีบ่บัดนี้
เออแล้วพันนี้บ่พอมือ โค้งสุดท้ายเนาะหมดก้อนกับ
เช้าไปเฮ็ดงาน
อืมหมด หมดก้อนนี่ก็ มาหาเพิ่นเพิ่นฝันดีฝันว่าเอายังก็ญาติฝันว่าเห็นของเนาะ
ฝันว่าสวัสดีค่ะ
เออเนี่ยเรียกไปนะสวัสดีครับผมเนี่ย
สวัสดีทุกคนเด้อจ้าจ้า
นี่
ยาย ยายคำแพงเรียกหลานอยู่บ้าน อันงวดก้อนนี่ฝันอยู่จ้าฝันอันว่า ผู้เฒ่าไปวัดนำกันน่ะ เพิ่นเอาเงินมาให้ สามสิบบาท ที่แรกมาให้สามพันงวดที่ว่าก้อนก้อนเลขที่ออกนั่นน่ะฝันต่อกันนะจ้ะว่า ยายนั่นเอาเงินยายที่ว่าไปวัดนำกันเนี่ยแล้วเอาเงินให้สามพันก็เลยว่าข่อยบ่ได้ข่อยบ่เคยติดหนี้เจ้าเจ้าก็บ่ได้ติดหนี้ข่อยเจ้าเอาเงินมาข่อยเฮ็ดหยัง เอาโลดหน้าเอาโลดหน้าเพิ่นว่าจังซี่เนาะบัดทีนี้ก็แล้วไปได้บัดมือรุ่นมาอีก
อืม
ก่อนเลขสิออกมือหนึง
อืมหมดก้อน
ฝันอีกว่าเล่าผู้เก่านี่ยายผู้เก่านี่ล่ะว่า
อืม
เอาไปบัดนี้เอาสามสิบบาท
เป็นคนจริงลูก
เอาสามสิบบาทไปพะนาวานะ ก็เลยว่าเอ้า สามสิบบาทอีหยังวะคือคือบ่ได้ติดหนี้กันค่ากับเขาก็คือจ่ายกันแล้วก็ค่าใจกับ
อืม อืม
ก็บ่ซื้อได้บาทนี่พี่น้องบ่ซื้อ
ก็คือ
บ่เสีย
อาจจะมาจากหมดก้อนแม่นบ่
เอองวดก่อนบัดงวดนี้น่ะ
เออหมดก้อนหมดว่าหันน่ะ
ฝันว่าไปดำนา
เออ
เมื่อคืนนี่ฝันว่าไปดำนาดำจังใดก็ดำมวนดำน้ำก็น้ำก็หลายน้ำก็ใสดี แต่ว่าบ่เห็นตัวเลขเด้แต่ว่ามีผู้เฒ่า ดำไปดำมาก็คือจังอยู่ในป่าในหยังไปจังซี่ล่ะบัดนี้ก็เห็นผู้เฒ่าว่า
อืม
เอ้ย ตูมาดำนา ปีนี้ สิได้สิได้เข้าดีอยู่ดอกเพิ่นว่าจังซี่
อืม
ก็เงือกหน้าขึ้นไป ก็บ่เห็นผู้เฒ่าผู้นั้นแล้วบัดที่นี้
อืม
ก็มาตื่นฝนตกคือเจ้าของนี่
ฝนตก
ใจหนึ่งใจว่ามาสิไปดำหน้าหรือเปล่าเนาะอันนี้ก็บ่บ่บ่คือคือน้ำหน้าว่าเพราะว่าได้ตกลงกันแล้วว่าสิไปดำหน้าให้ให้อาเพิ่นน่ะนะ
คือ คือทำไมน้ำหน้าก็เลยฝัน อืม
แต่ว่าเลขก็จักสิซื้อตัวใดพี่น้องเอ้ยมันบ่นี่คือฝันว่าไปดำหน้าล่ะผู้เฒ่าก็บอกแต่ว่า
ตัวไหน
สิได้อยู่ดอกเขาปีนี้อุดมสมบูรณ์อยู่เพิ่นว่าซ้ำนี่แหม
น่ะพี่น้อง
เออสิให้ผู้ขาตีเป็นเลขใดตีบ่เป็น
อืม ที่ว่า
กับผู้เฒ่ากับ
ผู้เฒ่าผู้เฒ่า
จักสิตีเป็นเลขหยังนะ
ผู้เฒ่านี่ตัวอะไรล่ะแต่ว่าเมื่อคืนนี่เนาะเมื่อคืนนี่ผมไปจุดธูปอยู่ โน่นหอศาลเจ้าพ่ออังคำ
เออ
พอดีก็เลยมาหาคุณยายแพงคุณยายแพงนี่เพิ่น เพิ่นคล้ายๆคือเพิ่นมีมีเส้นเพิ่นฝันแม่น
แต่ก็แต่ก็ฝันอีหลีงวดนั่นฝันว่า
เออฝันแม่น เลยมาหาเพิ่นมาถามข่าวเพิ่นนี่ล่ะบ่ได้จัดฉากเลยครับ
ได้เงิน นี่ล่ะผู้ขาก็บ่เอา บ่เอาจักบาทเสียดายติดหนี้เขาอ่อนตอดคือเก่าเฮ้ย
นั่นล่ะเนาะ อ่า
เอ้
เอาก็
ยสวัสดีเด้อพี่น้องเด้อ
เออ สวัสดีนะครับ
ให้ถือสุขคนเด้อผู้ใดก็ได้ให้มีสุข
เออเออคุณยายแพงพี่น้อง
อันกับบ่ฝันเนาะคันฝันก็จะสิบอกอยู่พี่น้องกันน่ะนะพี่น้องรวม
วันบ่ฝันนะครับอันนี้คือ ภาพจริงเสียงจริงท่ายจริงผมมาถามจริงเมื่อคืนผมไป
ผ้าเตียเออ
จุดธูปประมาณสามทุ่มเศษอยู่โน่นหอเฉพาะข้ามผมเห็นเลขนะครับผมได้เห็นเลข
อืม
หาไอสี่ห้าสาม
เออซื้อน้ำเพิ่น
สี่ห้าสามพี่น้องผมฝันเห็นนะครับโอ้
อืม
ผมไปจุดธูปเมื่อคืนพี่น้องคืนวันที่สิบห้าพี่น้องที่ผ่านมานี่แหละ สี่ ห้าสาม แต่ว่างวดงวดงวดก้อนสองสามวันที่ผมไปจุดผมก็เห็นสี่ สี่หกสองนะพี่น้องสี่หกสองอยู่ไกลเคียงกันแต่ว่าคนที่เชียงอีหลีนะผมฝันพี่น้องฝัน ฝันว่ากับไก่กับข้าคนมากซึมหูนี่แหละ ว่าแปดสาม พอดีก็เลยตื่นหลานให้พี่น้อง ตอนนี้เลยพี่น้องอันนี้คือฝันจริง ยายยายไปทำหน้ายายเด้อ
ยายเออยายจ้าขอบคุณหลายๆจ้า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 
ขอบคุณคุณยายหลายๆครับผ มครับผมขอบคุณคุณยายเนาะ
อันฝันดีก็สิบอกดอกมันบ่ฝัน
นี่คือบอกเจาะนี่ครับคือเรื่องจริงภาพจริงบ่ได้บ่ได้เขาบ่ได้จัดฉากเล่น
แต่งวด เออแต่งวดพูดกันฝันมาดีเรื่อยๆเลยล่ะตั้งแต่งวดหนึ่งหนึ่งหกพุ่นล่ะฝันมาแต่ว่าเจ้าของบ่ซื้อเพราะว่าหยัง
เออ ฝัน เออ
ซื้ออยู่แต่ว่าบ่ซื้อที่ว่านี่แหมฝันว่าหลานน่ะปวดเหี่ยวเด็กน้อยจังไดจังมาเหี่ยวเลี้ยงแถวกันงวดมันออกหนึ่งหนึ่งหกแหม
เออ เออนั่นแหละพี่น้อง
เด็กน้อยล่ะหลานเจ้าของเป็นคนแรกหลานเจ้าของน่ะเกิดวันที่สิบหก
อ่า
อันนี้ก็บอกความเก่าเนาะว่าก็บ่ซื้ออีก
ห้องเขา เออเพิ่น
เออก็บ่ซื้ออีก
เป็นคน คนฝันแม่นคนไกลๆมีเส้นนี่ล่ะ
อัน บาดที่นี่ไปหาปูอ่างค่ำหานั่นเอิ้นปูอันขุนหาร
อืม คุณหารอืม
ก็บ่เห็นเลขดอก
อืม
แต่ว่าก็ไปอันไปอันธุระกับหมู่ ผู้ใหญ่บ้านเพิ่นเพิ่นพาไปอัน โพนทราย
อืม
ก็เลยไปยืนลังเลลังเลอยู่หน้าลอตเตอรี่หน้าอันธกสน่ะ
อืม
ยืนอยู่ตรงโน้นก็หาเลขที่ของสิเอาบ่บ่มีก็ไปนั่งรถ
อืม
นั่งไปนั่งมาแล้วเอาก็น่าคืออยากได้แต่เลขตัวนี้บัด
อืม
ก็เลยย่างเข้าไปอันลอตเตอรี่เพิ่น
อืม
บอกเพิ่นว่ายาย มีห้าศูนย์สี่บ่
อืม
มีเอาก็ยืนอยู่หันคือบ่เห็นบ่เห็นจังไดนี่แม่มันพัดกันลงมานี่ว่าซั่นเราก็เลยหยิบให้
อืม อืม อืม
ห้าศูนย์สี่
อืม
ก็มานอนแซ่บบ้านเย็นอยู่
อืม
มันเลขออกบัดนี้เจ้าพระคุณเอ้ยข่อยบ่ได้ซื้อใต้ดินก็ซื้อแต่ลอตเตอรี่ <laughs> อันนี้ละนี่ละเพิ่นให้อยู่บัด
น่า นี่เลยพี่น้อง คุณยายเสียงเพิ่นเพิ่นมีเส้นฝันแม่นผมจึงมาหาพี่น้อง
เออ เออมันเป็นจังซี่ละ
พี่น้องเพิ่นว่าบ่เสือก็อย่าลบหลู่เด้อครับผมที่ผมลงไปมาหาเพิ่นนี่
สักมือนึงมันสิได้สดดอกเนาะ
มาด้วยว่าได้จัดฉากได้พี่น้องไปสวดจัดฉากว่าเป็นขอบคุณทุกกำลังแรงใจพี่น้องติดตามที่ต่อไปครับผมสวัสดีครับ
จ้า สาธุขอบคุณขอบคุณจ้า
ครับผม
เออ